ดอลล่า วันนี้กี่รอบแล้วเล่นน้ำ มันจะเป็นไหมหวัดเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องมาออเซาะเลย ดู ดูทำ แล้วมันจะเป็นหวัดไหม ฮะ มันจะเป็นหวัดไหม หืม อือหือ ดูทำเข้า เปียกหยดติ๋งติ๋งเลย ไม่นี่มือลั่นเลยเนาะ อือหือ ตีสักทีไหม ตีสักทีไหมเนี่ย ให้แม่ตีได้ไหม ให้แม่ตีได้ไหม ดอลล่า เก้าอี้อ่ะ มันจะเล็กกว่าเราไปแล้วไหม ฮะ ดูไปเล่นน้ำมาแล้วก็มานั่งขอพัดลม ดูทำ โอ้โห ตัวโตกว่าเก้าอี้ละมั้งแม่ว่าเนี่ย ฮะ โอ้โห ขอมือก่อนเร็ว ไหนขอมือหน่อย ขอมือก่อน ขอมือหน่อย ขอมือก่อน ดอลล่า โอ้โห มีเชิดด้วย ไปเล่นน้ำมาสกปรกสิทีนี้ ดูทำ เก้าอี้ตัวนี้นอนตั้งแต่ นอนตั้งแต่ยังเด็ก
เย็นไหม เย็นจังเลย บายบายก่อนเร็ว บายบายครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมจบคลิปนะครับ แม่ๆทุกคน